สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการทดลองที่ 8 มอเตอร์ซิงโครนัส ซึ่งคลิปวิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาปฏิบัติการเครื่องจักรกลไฟฟ้าและพลังงานทดแทน มีสมาชิกดังต่อไปนี้ค่ะ 1. นางสาววรัทยาเสนกลาง 2. นางสาวนุจรินทร์รวมพรหมราช 3. นางสาวอภัสราแก่นจันทร์ และ 4. นางสาวนภัสวรรณเจริญสันเทียค่ะ เสนออาจารย์กิติเดชบัวใหญ่ อาจารย์มงคลด่านบำรุงตระกูล และอาจารย์สมศักดิ์วัชรคุปต์ค่ะ หัวข้อที่จะนำเสนอนะคะ 1. ผลการทดลอง V-curve 2. กราฟ V-curve 3. กราฟความสัมพันธ์ระหว่าง power factor และกระแสกระตุ้น และ 4. สรุปผลการทดลองค่ะ การทดลอง V characteristic เราจะทำการทดลองโดยการต่อวงจรดังรูปนี้นะคะ
ตารางที่ 8.1 เราจะทำการปรับแรงบิดที่ 2 นิวตันเมตร และค่ากระแสกระตุ้นตามตาราง โดยเราจะหาค่า power fact ที่ 1 มาด้วย ได้ผลการทดลองตามตาราง ส่วนตารางที่ 8.2 เราจะทำการปรับแรงบิดที่ 3 นิวตันเมตร และค่ากระแสกระตุ้นตามตาราง โดยหาค่า power fact ที่ 1 มาด้วย และได้ผลตามตาราง ตารางที่ 8.3 เราจะทำการปรับแรงบิดที่ 4 นิวตันเมตร และค่ากระแสกระตุ้นตามตาราง โดยหาค่า power fact ที่ 1 มาด้วย ได้ผลการทดลองดังตาราง ส่วนตารางที่ 8.4 เราจะทำการปรับค่าแรงบิดที่ 5 นิวตันเมตร และค่ากระแสกระตุ้นตามตาราง โดยหาค่า power fact ที่ 1 มาด้วย ได้ผลการทดลองดังตาราง
จากกราฟความสัมพันธ์ระหว่างกระแสฟรินจ์กับกระแสอาร์เมเจอร์ โดยแกน x แทนกระแสฟรินจ์ แกน y แทนกระแสอาร์เมเจอร์ จากกราฟจะเห็นว่าที่กระแสฟรินจ์ต่ำกระแสอาร์เมเจอร์ลดลง power factor เป็นล้าหลัง แต่เมื่อ power factor เท่ากับ 1 กระแสฟรินจ์เพิ่ม กระแสอาร์เมเจอร์จะค่อยๆเพิ่มขึ้น power factor จะเปลี่ยนจากล้าหลังเป็นนำหน้า โดยกราฟนี้เรียกว่า V curve ค่ะ จากกราฟความสัมพันธ์ระหว่าง power factor กับกระแสฟรินจ์ โดยแกน x แทนกระแสฟรินจ์ แกน y แทน power factor จะเห็นว่าที่กระแสฟรินจ์ต่ำจะทำให้ power factor เป็นล้าหลัง เมื่อ power factor เท่ากับ 1 กระแสฟรินจ์เพิ่มจะทำให้ power factor เปลี่ยนจากล้าหลังเป็นนำหน้า ตามความสัมพันธ์ของ V curve ค่ะ
สรุปผลการทดลอง มอเตอร์ไฟฟ้าแบบซิงโครนัส เมื่อจ่ายโหลดเพิ่มมากขึ้น ความเร็วและแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำจะคงที่ และยังสามารถปรับปรุงตัวประกอบกำลังได้จากการจ่ายกระแสกระตุ้นเพิ่มขึ้น จะทำให้ค่า power factor เพิ่มสูง และลดการสูญเสียกำลังไฟฟ้าลง แต่ต้องมีแหล่งจ่ายจากภายนอกมากระตุ้นในการสร้างสนามแม่เหล็ก และมอเตอร์แบบซิงโครนัสมีกำลังไฟฟ้าสูญเสียในโรเตอร์ที่สูงกว่าเมื่อเทียบกับอินดักชันมอเตอร์ค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ